ตัวนะสี่สี่ตัวนะ
จอดแล้วสี่ตัวสี่ตัว
ตรงไหนละถึงตรงไหนละเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเขียวจานมาเขียว
นี่นี่
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วจอดรถได้ปะสองนัด ได้สองนัดตัวหนึ่ง รถจะระเบิดปิ้ง เอามันเอามัน
น้องหนึ่งตายน้องหนึ่ง
สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมขวาให้
ไอริวไอริวน้องไอริวน้อง
โอเค
ผมผมจิ้มเลยได้ปะ
เอ้ยอยู่นี่หนึ่ง
ไปไปไปลายบ้านไปลายบ้านไปลายซ้าย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
น็อกสองมันอ่ะ
สามก่อนเลยสัตว์
อยู่ในอยู่ในควันสองตัว
จามหายอยู่ไม่
ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ option ผมเยอะมาก
จานตามให้หน่อยแล้ว
น็อกน็อกในควันอีก อยู่ในควันอีกคิวอย่าประมาท หมดเอจีหมด
หมดแล้ว
สวย
เคยเจอแล้วเจอข้างหน้าเลยมันถือบ้องถือบ้องน็อกน็อกน็อก
สวย
ขวามาขวามา ตัวบันไดสองตัวเลย บ้องบ้องอีกแล้วบ้องอีกแล้ว
เติมยา
โอ้โห บ้องสองตัวเลย
ข้าข้างล่างเข้ามา
ตรงส้ม สองอ๋อข้างล่างก็มาเหรอ
โอเคโอเค
โอเค
ใช่ข้างล่างมันชิด
ข้อสามนะเจตีนี้นะ
เอ่อ
เล่นก่อนนะครับ
ซ้ายมาซ้ายชิดละ
โอเคโอเค
ซ้ายชิดละ
น่าจะรัดผมน่าจะรัดผมโอเครัดผม
ในบ้าน
ผมปิดตีเนี่ยเดี๋ยวผมเห็นละเดี๋ยวเอาตีนู้น
ขวา
ไม่ตายวะ
สวย ขอบคุณครับที่ส่งกระทะนะคะ อุ้ย เอ้ยเอาเรื่อง ไม่โดดเฉย
ไม่โดนไม่โดนไม่รู้ ผมได้อยู่ผมซื้อแล้ว
เพื่อนมาขวา เพื่อนอยู่ลงรถขวา
อ๋อเพื่อนมาแล้วเราขวา
รีบละ
มีเกาะอย่างเดียว
โดดเข้าบ้านมาแล้วชั้นหนึ่ง หาไฟชั้นสอง
หมดแล้ว มันแตก เพื่อนโดดปะ
เจ็บ
คุณเดี๋ยวเล่นไปเล่นไปคุณ
เลือดเลือดสามอัน
ขวาขวามีเสียงหลุดแถวตรงรถนะพี่
มาละมามาเนินเนี่ย
อ่าอ่าได้ยินอยู่
ย่องมาละสองตัวสองตัว
ผมล็อกขวาให้
อยู่ข้างบ้านเลย อืม ไปก่อนพี่มัน มันสามตัวหนึ่งค้ำ การเราตัด ตัวคาเจ็บมากเลยรอบรอบบ้าน คาน็อกเหลือบ้านนี้เหลือบ้านนี้
กำลังทำงาน ใจเย็นนะน้องเจนะ
อันนี้ เจ็บมากครับแต่ตัดยากตัดตัดยาก
ตามผมเด็ดไป
ห้องซ้าย
เฮ้ยไม่น็อก วิ่งไปห้องซ้าย ใจเย็นนะน้องเจ ซ้าย
ห้องนี้ห้องนี้ ขวา เอามา ตัวหน้าอีกตัวหนึ่งตัวหน้าอีกตัวหนึ่ง ข้างข้างข้างมันมาชุบมันมาชุบ
โอเคโอเคเหลือสี่นัดผมเปลี่ยนเปลี่ยนปืนมัน
ผมป่วนก่อนผมป่วนก่อนยังไม่กล้าชุบ โอ้ไม่ไม่ชุบ
หมดอ่ะ
ว่าแหละ
กำลังไปกำลังไป
อย่าเพิ่งตัดมานะผมช่วยช่วย
โอเคครับ
ไม่ตัดไม่ตัดเชิงก่อนเชิงก่อน
ไม่ทันแน่ ผมไม่มีแม็กด้วยเลเซอร์
ใครอยู่กับผมวะ
ผมผมผม
แตกหนึ่ง
แป๊บนึง กำลังพอ
ไปครับไปไป
สองมาซ้ำหน่อย
กำลังไปอีกตัวหนึ่งอ่ะยานยิงได้ยิงไปเลยนะ
อยู่อยู่ด้วยกันผมว่ายิงได้วะ น่าจะหมด
ยิง
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่น้องขอตัวลงนะเจ็บปะ
โดนกระทะผมแน่เลย บุ้ยไม่ปาไม่โดนเลยสัตว์
ยี่
ได้ได้ได้พี่ยิงเพเทอร์ฟอร์เข้าไป
เฮ้ยเพื่อนมาอยู่ข้างแทงตัว อ้าวลัดไม่ใช่เพื่อนมัน ไอ้หนุ่มมันยิงยากนะหนุ่ม
อยู่ไหนอะ
อยู่ในอันนี้คุณภาพกันที่ส้ม
ไหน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 บ้าน
ไปอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
เนี่ยคุณภาพ
เฮ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
สามตัวเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยมันเป็นแง่งเหล็กเดือดๆทำไมกูตัวเองวะ
เดี๋ยวชุบให้ไม่มียา ชั้นหนึ่งบานเลย
มันจะขึ้นจากฝั่งนั้น
อ่า
ที่นี้หมด เฮ้ยโอ้โห
พี่ปาดให้ปาดให้ปาด
ล็อกหมด
ตรงนี้ตัวงานสาม
ผมชุบให้ไดเล่นไดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นิวเล่นได้
มียายามันมีห้ากลับไปแล้ว
หมดอะ
หมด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 
หมดหมดหมด อย่างเฮีย มันเลื้อยถ้าวิ่งอ่ะ
ไม่โดน
มันกดแซดถ้าวิ่งอ่ะ ความเร็วอ่ะ ไอสัตว์ตัวตะกรวดชัด